นะคะรองประธานหอการค้าจังหวัดหนองคายแล้วก็รองประธานสภาหนองคายวันนี้นะคะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของกลุ่มหนึ่งนะคะเราเนี่ย เรามองแบบนี้นะคะเราลงความเห็นว่าคือจากที่เราเห็น แผนพัฒนาจังหวัดนะคะแล้วก็จากการที่เราไปหลายๆเวทีเราจะเห็นตลอดเวลาว่าทุกคนจะพูดแต่ ข้อดีของแม่น้ำโขงข้อดีทำไมหนองคายมีแม่น้ำโขงทำไมหนองคายยาวตลอดเลยแม่น้ำโขงแต่ตอนนี้นะคะเราเห็นตรงกันว่าบริบทของหนองคายมันเปลี่ยนไปแล้ว นะคะการใช้แม่น้ำโขงให้เป็นประโยชน์กับคนหนองคายจริงๆเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้ว นะคะน้อยมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรริมโขงนะคะเรื่องของประมงเรื่องของพันธุ์ปลาอะไรต่างๆเนี่ยมันหายไปละมันค่อยๆหายไปจากวิถีชีวิตที่เคยมีนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะขอไปเร็วๆเลยส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการค้าชายแดนการค้าชายแดนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆถ้า ทุกท่านที่เป็นคนหนองคายนะคะเกิดและเติบโตที่หนองคายเนี่ยจะทราบเลยว่าสมัยก่อนคนลาวข้ามมาเขาจะไปไหนไม่ได้เขาต้องหยุดแค่หนองคายตลาดโพชัยจะมีการค้าส่งค้านู่นนี่นั่นซื้อนู่นนี่นี่นั่นแล้วก็กลับไปอันนี้คือมูลค่าการค้าของจังหวัดหนองคายที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะแต่ณเวลานี้ไม่ใช่ นะคะณเวลานี้เนี่ย เรียกว่าน้อยมากๆนะคะที่จะเป็นการค้าชายแดนจริงๆเพราะอะไรคะเพราะว่า ไม่ว่าจะโดยเรื่องของการคมนาคมที่สะดวกมากขึ้นเรื่องของเทคโนโลยี ที่ worldwide ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการค้าหรือว่าตัวเลขต่างๆที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงว่าทำไมถึงไม่มีตัวเลขของการค้าชายแดนแต่มันจะเป็นตัวเลขของภาพใหญ่เลยก็คือเรื่องของการค้าผ่านแดนที่เราคุยกันว่าโอ้โห 70,000 ล้าน 80,000 ล้านมันจะไปขึ้นถึงแสนล้านอันนี้นะคะเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลการค้าชายแดนนะคะการค้าชายแดนมันควรจะเป็นอะไรที่คนหนองคายที่อยู่ติดชายแดนต้องได้ประโยชน์บ้าง นะคะตอนนี้เนี่ยมันเป็นโอ้ใครสั่งของจากกรุงเทพสั่งของหาดใหญ่มาลงหนองคายแล้วก็มาไป แล้วก็ข้ามไปแค่นั้นเองนะคะนี่คือบริบทของการค้าชายแดนที่เรามองว่าเป็นปัญหานะคะคือสรุปแล้วเนี่ยเรามองเป็นปัญหาทั้งสองเรื่องนะคะส่วนเรื่องที่สามอาจารย์บอกใน2 นาทีขอเร็วๆค่ะนะคะเรื่องที่สามก็คือ รวมกันเลยนะคะจริงๆแล้วมันก็เชื่อมโยงกันหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรหรืออาชีพนะคะซึ่งมันก็รวมอยู่ในสองอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นบริบทของแม่น้ำโขงที่เปลี่ยนไปนะคะนั่นก็คือเชื่อมโยงไปถึงอาชีพประมงเชื่อมโยงไปถึงอาชีพเกษตร ตามชายฝั่งนะคะแล้วก็ เชื่อมโยงไปถึง วิถีชีวิตต่างๆมันรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มหนึ่งของเรานะคะ อยากจะเชื่อมโยงปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยบริบทที่มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ เพื่อที่จะให้ นำข้อมูลอันนี้นะคะไป พิจารณากันแล้วก็อยากจะไปดูว่าระเบียงเศรษฐกิจที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย NEEC ที่เราคาดหวังเนี่ยนะคะจะมีวิธีการบริหารจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคนท้องถิ่นอย่างไร ให้ได้รับผลประโยชน์ มากที่สุดค่ะ
ด้านการศึกษาเรามองว่าหนองคายเราอยากให้เกิดขึ้นณตอนนี้แบบฉับพลันเนี่ยนะครับ ก็คือประเด็นการศึกษา ก็คืออยากให้การศึกษาคือพัฒนาว่าสมมติว่าเด็กจบมาแล้วหรือว่าคนเรียนมาแล้วนี่จะมีวิธีการนะครับ สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้อย่างไรนะครับ ประเด็นนะครับ แล้วก็จากนั้นก็สามารถเอาการศึกษาที่ตัวเองไปร่ำเรียนมาเนี่ยครับ ไปพัฒนาชุมชนตัวเองให้ได้ นะครับ แล้วก็ เป็นแหล่งเรียนรู้หรือเป็นศูนย์การศึกษานะครับ ระหว่างประเทศด้วยนะครับ เหมือนคล้ายๆกับเป็นฮับอยู่ตรงนี้นะครับ ของหนองคายเรา แล้วก็มีการเข้าถึงการศึกษานะครับ จะไม่ได้มองเหมือนกับน้องที่อยู่ทางใต้เนาะนะครับ ไม่เข้าถึงการศึกษาเพราะว่ามีปัญหาด้านทุน ส่วนการเกษตรนะครับ พัฒนาสู่การเกษตรอินทรีย์ 100% นะครับ แบบปลอดภัยเลยนะครับ ดูแลเชื่อมโยงไปถึงด้านสุขภาพไปด้วยนะครับ พอดีท่านน้อยก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นของ โคแดงในแดงน้ำเงินเขาจะมีศูนย์ของเขาในการ QC วัตถุดิบนะครับของเขาเลยในแต่ละชุมชนโดยเขาพัฒนาเองนะครับ เกิดการมีส่วนร่วมโดยโครงการ นะครับ R&D เนาะนะครับ ผลการพัฒนาการเกษตรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม นะครับ ส่งเสริมการนำเข้าและส่งออกสินค้าทางการเกษตร ก็เชื่อมโยงเรามีรถความเร็วเนาะนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มีการประกันคุณภาพสินค้าของการเกษตรอยากให้เกิดขึ้น ส่วนการท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเข้ามาหนองคายปั๊บแต่ก่อนมองว่าหนองคายเมืองพญานาค ครับคุณกุ๊ก อยากให้เห็นภาพว่าวิ่งเข้ามาว่าร้องว้าวนะครับลอดอุโมงค์พญานาคผมก็ยังนึกไม่ออก กลัวเวลาฝนตกหนักๆแล้วน้ำมันท่วม <laughs> ไปเจาะอันนี้ก็เป็นภาพฝันนะครับ อยากให้เกิดขึ้น ส่งเสริมให้มีการ นะครับ มีรถราง รถเที่ยวรถรางในการเยี่ยมชมเมืองหนองคาย นะครับ การสร้างอัตลักษณ์อันนี้อย่างที่ว่าอุโมงค์พญานาคนะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ จากต่างประเทศเข้ามา แล้วก็พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มีความสนใจเพิ่มครับคือเหมือนกับว่ามันเป็นพอดีท่านอาจารย์เพิ่มดร.เพิ่ม อยากให้เป็นเหมือน one stop service ในการท่องเที่ยวจริงๆแล้วก็มีอยู่แต่มันยังเข้าถึงไม่ได้ง่ายนะครับ อยากให้มองตรงนั้น นะครับ ด้านสุขภาพนะครับ อันนี้ผมมองมิติอันดับแรกเนี่ยก็คือ อยากให้มีศูนย์การดูแลผู้สูงอายุในชุมชนแบบเป็นกิจจลักษณะนะครับ แบบยั่งยืนเลยแบบให้เป็นรูปธรรมนะครับ ก็คือถ้าพูดถึงประกอบไปด้วยอาคารสถานที่มีบุคคลดูแลนะครับ อันต่อมาก็คือมีการพัฒนาศักยภาพของผู้ดูแลที่อยู่ในศูนย์ อาจจะเป็นอาสาสมัครหรือเป็นเจ้าหน้าที่อะไรก็แล้วแต่สำหรับผู้สูงอายุนะครับ จากนั้นก็จะมีระบบนะครับในการสกรีนเบื้องต้นที่จะเข้าสู่ วัยผู้สูงอายุนะครับ อย่างผมเนี่ยครับเข้าไปแล้วแต่ทีนี้ ที่จริงยังไม่มีระบบที่จะมาเก็บข้อมูลผมเพื่อไปเตรียมการในการดูแลเลยนะครับมีระบบการส่งต่อนี่ทั้งดูแลรักษาเหมือนเป็นทางด่วนเฉพาะผู้สูงอายุเลย เวลาท่านสังเกตนะครับ แต่อย่าไปป่วยนะครับ ไปสังเกตนะครับ ผู้ป่วยผู้สูงอายุก็จะไปปนกับคนทั่วๆไปบางครั้งด้วยอายุอานามมันไม่ไหวนี่อยากให้มีทางด่วนนะครับอยากให้มีทางด่วนแล้วก็มีกิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนอย่างต่อเนื่องแบบ sustainable ก็คือแบบให้มันยั่งยืนนะครับ ไม่อยากปล่อยไปตามมือตามเว้นเนาะ ครับจบแล้วครับ
เรื่องของการท่องเที่ยวก่อนนะคะในหนองคายเราก็มีจุดเด่นเรื่องของการท่องเที่ยว ได้ฟังทางภาคที่เป็นผู้ประกอบการนะคะมี เฮียป๊อกนะคะเจ้าของตลาดบ้านไม้นะคะอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็เจ้าของโรงแรมอนันตาในช่วงที่เราระดมความคิดเห็นไปช่วยกันเราก็เลยลองแบ่งประเภทจุดเด่นหรือความโดดเด่นของการท่องเที่ยวของหนองคายออกมาก่อนมันมีหลากหลายมากเลยนะคะแล้วพี่ๆก็ให้ข้อมูล ช่วยกันเรื่องของเรามีเรื่องของที่เป็นแบบเชิงอนุรักษ์เชิงเกษตรวัฒนธรรมประเพณีธรรมชาติเชิงสุขภาพซึ่งหลายๆแห่งหนองคายจากข้อมูลเมื่อเช้าของจังหวัดเรื่องว่าระยะทางของลุ่มน้ำโขงจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่มีระยะทางของลุ่มแม่น้ำโขง210 210ประมาณนะคะเพราะฉะนั้นเรามีข้อได้เปรียบที่เป็นเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับคำว่าลุ่มน้ำโขงทีนี้ทุกคนก็เลยมองว่ามันแบบมันไปด้วยกันหมดเลยเชิงอนุรักษ์เชิงธรรมชาติเชิงเกษตรแล้วมันก็จะไปโยงในหัวข้อประเด็นที่2เรื่องของการเกษตรด้วยนะคะ โชคดีมากเราได้ข้อมูลของจังหวัดเรื่องของความเชื่อมโยงคำว่า route ก็คือเส้นทางใช่ไหมคะเราทราบว่าของจังหวัดหนองคายเราทำมีเรื่องของฐานแบบเรื่องของ route romantic route กับ route ที่เป็นความเชื่อความศรัทธานะคะก็เลยเอาสองเรื่องนี้ค่ะแตกออกมาแล้วเป็นดูเรื่องอัตลักษณ์เรื่องของ character ต่างๆของหนองคายนะคะในเรื่องของ romantic route เนี่ยบางคนอาจจะเอ๊ะมองเรื่องของว่า romantic route อาจจะคิดถึงโรแมนติกมันคือเช่นแบบปารีสหรือแบบอะไรที่แบบคู่รักหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่จริงๆ romantic route ในนิยามของเรามันเกี่ยวข้องกับคำว่าหลายอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสามารถเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ดึงความเป็นอัตลักษณ์ตัวตน character ของหนองคายออกมาได้ชัดนะคะในเรื่องของความเชื่อศรัทธา เรามี นาคีรูทใช่ไหมคะซึ่งก่อนหน้านั้นเราจริงๆเราเป็นเมืองวัฒนธรรมอยู่แล้วเป็นเมืองวิถีชีวิตอยู่แล้วเป็นเมืองลุ่มน้ำโขงอยู่แล้วแต่ว่า มันเกิดเรื่องของเขาเรียกอะไรอะเทรนด์ของสายมูใช่ไหมคะมันมาก็เลยเป็น route ที่สองที่ชื่อว่าความเชื่อความศรัทธานะคะทีนี้การระดมความคิดเห็นของเราในเรื่องของแต่ละภาคส่วนก็มองว่าเราควรจะดึงเรื่องของคำว่าอัตลักษณ์หรือ character ของหนองคายออกมาให้ชัดเจนดึงคำว่าการจัดกิจกรรมพิเศษเหตุการณ์พิเศษเช่นอีเวนต์ต่างๆโดยเฉพาะ บั้งไฟพญานาคที่เราคือพูดถึงคำว่าบั้งไฟพญานาคเราก็นึกถึงหนองคายแล้วนะคะแล้วก็เรามีสิ่งที่เราใช้มานานเช่นคำว่าเมือง อะไรนะเมืองน่าอยู่อันดับ7ของโลกใช่ไหมคะเราก็ยังใช้ตรงนั้นอยู่หรือคำว่าหนัง15ค่ำเดือน11นะคะตรงนั้นเพราะฉะนั้นเรายังมองคำว่าภาพลักษณ์หนองคายเป็นเรื่องต่างๆเหล่านี้อยู่เราน่าจะดึงเรื่องต่างๆเหล่านี้มาเป็นอัตลักษณ์เป็น character ของหนองคายในเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะแล้วเราก็โชคดีมีความเข้มแข็งของ ชุมชนของอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคำว่าโฮมสเตย์นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น เราควรจะดึงเรื่องของ content activity จาก route สอง route นี้ให้โดดเด่นค่ะอันนี้ของภาคการท่องเที่ยวนะคะขอบคุณ
ปัญหาหลักๆที่พบนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ต้นทุนการผลิตที่มีความสูงพอต้นทุนมาสูงแล้วเนี่ยมันทำให้สินค้าเกษตรก็สูงโดยเฉพาะเราพยายามพูดกันไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองแล้วก็รวมทั้งตัวผู้ผลิตเองเนี่ยพยายามจะมุ่งสู่เรื่องของเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยงานวิจัยนวัตกรรมที่จะมาช่วยลด cost ในเรื่องของต้นทุนมันก็ยังไม่มีดังนั้นนะครับแนวทางการแก้ไขก็คือเราก็โชคดีครับเรามีมหาวิทยาลัยในพื้นที่มหาวิทยาลัยอุดมศึกษาในพื้นที่ก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายก็จะมาช่วยในเรื่องของการสนับสนุนการลดต้นทุนต่างๆโดยการใช้ตัวของงานวิจัยนวัตกรรมไปสู่การปฏิบัติในเชิงพื้นที่อย่างจริงจังอย่างเช่นล่าสุดอย่างที่ท่านได้ยินนะครับเรื่องของหนองคายโมเดลก็เป็นโมเดลในการพัฒนาธุรกิจตั้งแต่ในเรื่องของเกษตรสินค้าการเกษตรพวกปศุสัตว์นะครับสัตว์น้ำสัตว์แล้วก็พืชเนี่ยแล้วก็มีการส่งเสริมเรื่องของการทำการตลาดให้กับตัวของเกษตรกรแล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของเอาผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นนะครับไปสู่ในเรื่องของการแปรรูปในเชิงวิจัยและนวัตกรรมมากขึ้นปัญหาที่สองนะครับที่เราได้พูดคุยกันคือเรื่องของการสนับสนุนด้านการตลาดเนี่ยคือ อันนี้ก็พูดแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของภาครัฐเองเนี่ยค่อนข้าง พาดพิงนิดนึงแต่ไม่ได้เสียหายมากนะครับหน่วยงานที่สังกัดกระทรวงเกษตรเนี่ยก็จะพยายามพัฒนาผู้ประกอบผู้ผลิตเนี่ยให้เป็นทั้งผู้ผลิตเองและผู้ประกอบการเองก็คือส่งเสริมอัดทุกความรู้ทุกอย่างให้กับตัวเกษตรกรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในตัวเกษตรกรก็ต้องทำความเข้าใจว่าบางทีท่านมีความรู้ความสามารถในเรื่องการผลิต ก็ผลิตได้ดีก็ควรจะสนับสนุนให้ผลิตได้ดีไปเลยส่วนหน้าที่การขายเนี่ยเราก็ต้องแบ่งให้ชัดเจนก็ควรจะผลักดันอาจจะมีเกษตรกรอย่าง smart farmer รุ่นใหม่ครับที่อาจจะมีองค์ความรู้สามารถยกระดับสู่นักธุรกิจทางการเกษตรตัวนี้ก็จะมาช่วยเกษตรกรในพื้นที่ที่จะเหมือนคล้ายๆกึ่งเซลแมนเพื่อที่จะขายของให้นะครับปัญหาต่อมาเรื่องของการต่อยอด การผลิตนะครับตัวผลผลิตเราเนี่ยอย่างที่ทราบกันเราอยู่ริมน้ำโขงครับเราอยู่ริมน้ำโขงมันปลูกพืชได้หลากหลายตอนนี้เราปลูกพืชได้หลากหลายคือพอราคาอะไรสูงเราก็ปลูกอันนั้น ตอนนี้มันก็ปลูกกระจายหมดพื้นที่ใช่ครับเรามีแค่ 1.1 ล้านไร่เองเนี่ยพอเราปลูกกระจายเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อความต้องการในเชิงพื้นที่และมันไม่เพียงพอต่อความต้องการในเชิงอุตสาหกรรมดังนั้นเนี่ยเราอาจจะมีการมาพูดคุยกันกับกลุ่มเกษตรกรให้มีการจับกลุ่มหรือการทำแปลงใหญ่ให้มากขึ้นเพื่อผลักดันผลผลิต ชนิดใดชนิดหนึ่งเช่นข้าวหรืออื่นๆนะครับยกตัวอย่างเพื่อสู่ในเชิงเกษตรในเชิง ชั้นนำหรือเกษตรเชิงอุตสาหกรรมมากขึ้นนะครับปัญหาตอนนี้ที่ได้รับการสะท้อนมาจาก ภาคเอกชนก็เรื่องของกำลังซื้อทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศลดลงอย่างเช่นลาวเองเนี่ยก็กำลังซื้อก็ลดลงรวมถึงคู่แข่งใกล้เคียงกับเราก็นิยมไปทั้งเลยทั้งนครพนมทำให้กำลังซื้อลดลงรวมถึงเรื่องของออนไลน์ที่เข้ามาครับมันทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบดังนั้นเนี่ยก็แนวทางการแก้ไขก็คือการส่งเสริมในเรื่องของการมีศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนจุดเชื่อมโยงในการขนส่งและกระจายสินค้าในพื้นที่ปัญหาต่อมาเรื่องของจุดผ่อนปลนคือรายได้ของคนหนองคายครับไม่ได้มาจากการผ่านด่านพรมแดนของศุลกากรที่ด่านสะพานแต่มาจากจุดผ่อนปลนณปัจจุบันคือหลังจากโควิดเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดในจุดผ่อนปลนอื่นมันก็เลยเป็นข้อคิดนะครับว่าคนหนองคายจะได้ประโยชน์ที่สุดก็คือจากจุดผ่อนปลนครับก็มีการเปิดจุดผ่อนปลนรวมถึงสภาวะลองโควิดทางการค้าก็คือหลังจากโควิดเนี่ยเศรษฐกิจสภาพเงินการเงินของกลุ่มธุรกิจก็ไม่ค่อยดีดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการพัฒนาธุรกิจใหม่ๆเช่นการธุรกิจในเชิงทางการแพทย์
ตัวแทนกลุ่มที่ 4 นะคะ ในหัวข้อเศรษฐกิจที่ครอบคลุมค่ะ ซึ่งในจังหวัดของเรานะคะคำว่าเศรษฐกิจที่ครอบคลุมนี่ ในกลุ่มพวกหนูต้องพูดก่อนนะคะว่า มีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตร ภาคการท่องเที่ยว ด้านสุขภาพด้านการศึกษานะคะ คือเราอยู่ตรงนี้เราสามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ว่าในแต่ละภาคที่ตัวเองทำนั้น มีความเป็นมายังไงมีปัญหาด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาคการเกษตรนะคะ ปัจจัยการแปรรูปทางการเกษตรคือ ทุนเครื่องจักรงานวิจัย ทุนในภาคด้านการเกษตรนี่ ยังคิดว่าไม่เพียงพอค่ะ แล้วก็ ในเมื่อทุนไม่เพียงพอนะคะ เราไม่สามารถต่อยอดมาที่เครื่องจักรหรืองานวิจัยได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมาเริ่มที่การท่องเที่ยวของจังหวัดก่อนค่ะ การท่องเที่ยวของจังหวัดนะคะ ควรมีแลนด์มาร์คที่โดดเด่น แบบว่าถ้าคนอยากมาตรงนี้แล้ว เราจะไปไหนต่อ เราต้องเจาะไปที่ชุมชน ถ้าสมมุติเรามีพญานาคใหญ่ๆที่ผู้ใหญ่เขาเสนอกันใช่ไหมคะ คนมาปุ๊บเขาก็จะแบบว่า มาเที่ยวแค่ตรงนี้หรอทำไมเราไม่ search หาอีกว่าในหนองคายมีตรงไหนน่าเที่ยวบ้าง และทีนี้นะคะเราจะทำยังไงให้มันโปรโมทใช่ไหมคะเราควรมีกิจกรรมต่อยอดค่ะในเมื่อ search หาไปแล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นที่อำเภอสระไพรอำเภอ ศรีเชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะเขามีสวนเกษตรในชุมชนก็ทำเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในชุมชนมีผลไม้ในชุมชนเช่นทุเรียนเงาะส้มโออย่างเงี้ยค่ะให้เขาไปศึกษาว่า สวนผลไม้ของเราเนี่ยเป็นยังไงในตำบลศรีกายบ้านจอมแจ้งบ้านศรีกายอะไรนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์อย่างเงี้ยค่ะสวนมะพร้าวครบวงจรอะไรก็เขาสามารถไปศึกษาดูงานภาคการเกษตรได้ค่ะแล้วก็แถวอำเภอโพนพิสัยจะเป็นบ้านโคกนะคะจะเป็นสวนไหมอย่างเงี้ยค่ะแบบทุกคนอยากไปศึกษาก็ไปศึกษาได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทางโซนนู้นนะคะคาเฟ่ก็จะเยอะมากค่ะเราสามารถเจาะได้หลายๆกลุ่มของไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงวัยค่ะเขาจะ enjoy ไปกับครอบครัวเขาด้วยค่ะ แล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารและสุขภาพนะคะเมื่อการท่องเที่ยวดีใช่ไหมคะผู้คนเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดของเราแล้วภาคการเกษตรก็จะดีขึ้นตามค่ะไม่ว่าจะเป็นการนำวัตถุดิบนะคะส่งให้กับผู้ประกอบการในสถานที่ต่างๆเมื่อเราได้ทุนมากแล้วนะคะ ผู้ดูแลของจังหวัดเราหรือว่าหน่วยงานภาครัฐเขาก็จะเห็นว่าเราจะทำยังไงให้มันต่อยอดภาคการเกษตรเราควรจะมีเครื่องจักรไหมมาทำแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารของเราให้ส่งออก ในต่างจังหวัดหรือว่ามีงานวิจัยเข้ามาศึกษาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือน จังหวัดของเราใช่ไหมคะ มีผลไม้มีปลา มีอาหารที่ครอบคลุมค่ะเราควรจัดกิจกรรมเกี่ยวกับชุมชนที่เป็นเกี่ยวกับด้านอาหารเช่น ฤดูนี้มีปลาเราควรมีการแข่งขันการทำอาหารที่เกี่ยวกับปลาเมนูใหม่ๆสร้างสรรค์ขึ้นเป็นเมนูของประจำจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจัยเชิงรุกในการทำสื่อประชาสัมพันธ์หน่วยงานในพื้นที่เข้าไปพูดคุยกับชุมชนหรือนักศึกษาอย่างเช่นถ้าเราไม่มีแหล่งข้อมูลหรือ เหมือนพวกหนูนั่งคุยกันในกลุ่มเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าเนี่ยที่บึงหนองคายเขาได้มี แลนด์มาร์คอะไรสักอย่างนี่นะคะแต่ว่าคนในกลุ่มส่วนใหญ่ไม่มีใครรู้เนื่องจาก ไม่ได้รับประชาสัมพันธ์ใช่ค่ะฉะนั้นอยากให้มีสื่อประชาสัมพันธ์ในหน่วยงานนะคะเข้าไปพูดคุยไม่ว่าจะเข้าไปพูดคุยในมหาลัยในองค์กรด้านสุขภาพนะคะ ที่เราพบมากที่สุดเลยนะคะฝุ่น PM 2.5 นะคะ แล้วก็อุบัติเหตุเราจะพบบ่อยมากเลยค่ะ อย่างถนนมิตรภาพที่เพิ่งสร้างนะคะเราจะพบอุบัติเหตุเกือบทุกวันเลยก็การศึกษาในรายวิชาที่ต้องการศึกษามีจำกัดมีไม่มาก ยกตัวอย่างเช่น อย่างมหาลัยของหนูนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย มันมี จำกัดสาขา นะคะมีแค่ไม่กี่สาขาเท่านั้น
เมื่อการท่องเที่ยวดีนะคะ ภาคเกษตรดี การศึกษาก็จะดีไปด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเด็กรุ่นใหม่นะคะ จบไปไม่รู้ว่าจะทำงานอะไร ถ้าสมมติว่ามีการท่องเที่ยว เราก็ต้องการมัคคุเทศก์ใช่ไหมศึกษาด้านที่ตัวเองต้องการศึกษาเพื่อมาต่อยอดในการพัฒนาบ้านเมืองตัวเอง
5 หนองคายในฝัน จริงเราใช้การท่องเที่ยวแบบ เศรษฐกิจแบบ BCG ครับ Bio Circular แล้วก็ Green นะครับ เศรษฐกิจชีว Circular หมุนเวียน แล้วก็ Green Economy ในการเชื่อมโยงกับ NEC Northern Economic Corridor ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเชื่อมโยงกับเขตเศรษฐกิจพิเศษหลายธุรกิจมากๆเลย แล้วก็จริงๆแล้ว การท่องเที่ยวแบบ low carbon tourism รักโลกก็น่าจะมา แล้วก็เรื่องเดิมที่เราควรพูดกันการแปรรูปปลานิลน้ำโขงผลไม้แปรรูปพวกนี้ การมีศูนย์พัฒนาทักษะภาษาภาษาอังกฤษภาษาจีนนะครับ แล้วก็มีบางท่านพูดเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์ในด้านของการพัฒนาคนอย่างเงี้ยนะครับในระดับต่างๆ ซึ่งจริงเรามีหมด แต่ต้องให้มันบูรณาการกันทั้งในส่วนของมหาวิทยาลัย อาชีวะสพทนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการ สร้างความมั่นคงเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการป้องกันยาเสพติด ซึ่งบ้านเราเนี่ยโหนะเรื่องแรงงานต่างด้าวพวกนี้ประเด็นเหล่านี้ พัฒนาสถาบันครอบครัวซึ่งผมชอบกลุ่มนั้นพูดมากที่มีศูนย์ผมว่าเราเชื่อมโยงกันได้ในการพัฒนาผู้สูงวัยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการพัฒนาระบบขนส่งท่องเที่ยวที่เป็นการบอกจุดการท่องเที่ยวในจังหวัดหนองคาย มีการทำ Challenge Tourism ผมไม่รู้ถูกหรือเปล่า เป็นการท่องเที่ยวแบบ Challenge แล้วก็เป็น อะไรนะ อะไรนะ เก็บคะแนนถ้ามี 5 จุดมีการสแกนแล้วก็มีคะแนนให้มี gift voucher มีส่วนลด ผมจะไปทุกคนหิวข้าวมากเลย มีในส่วนของจุดหรือป้ายแสดงแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นทั้งแอปพลิเคชันแล้วก็จุดต่างๆ ที่เราเห็นภาพกันอยู่ในส่วนต่างๆ โรงแรมด้วยนะครับที่มี ในส่วนของศรีเชียงใหม่มีนักศึกษาคนหนึ่งบอกเวลาหมุนเวียนดีมากเลย มีวัฒนธรรม ร้านค้าเพิ่มขึ้น มีวงดนตรีแปรรูปแต่เป็นเมืองเก่าของศรีเชียงใหม่ แต่ว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของวังละมุนซึ่งหลาย ๆ กลุ่มพูดกันอยู่ในการดึงอัตลักษณ์ความเป็นหนองคายมาจริงๆครับซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งมันทรงมูลค่ามาก แล้วก็มันมีความยั่งยืนด้วยนะครับ การพลิกโฉมการประชาสัมพันธ์เชิงรุกของการท่องเที่ยวการพัฒนาที่เราพูดถึงบทบาทของ PPP Public Private Partnership มานานมาก การพัฒนาที่ ผู้ว่าท่านก็จะย้ายบ้างจะเกษียณบ้างมาในส่วนของนายกอบจก็ต้องเชื่อมโยงนายกเทศมนตรีเปลี่ยนคนเปลี่ยนที่มันไปคนละทิศคนละทางเลยท่องเที่ยวก็เปลี่ยน มันก็เลยไม่เกิดการขับเคลื่อนที่เป็นองค์คาพยพเดียวกันเลยมันเลยพลิกโฉมหนองคายไม่ได้เราก็เลยสตั๊กอยู่ตรงนี้นะครับอาจารย์เจี๊ยบเราอยู่ที่นี่นานมากเลย ส่งเสริม จริงๆเราการนั้นจริงๆต้องเป็นรุ่นลูกเขาเรามีตัวอย่างให้หลายตัวอย่างที่เห็นว่าเกษตรกรอาจจะเป็นผู้ประกอบการไม่ได้แต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเขาอาจจะมาต่อยอดหรือการช่วยเหลือแต่ไม่ได้หมายว่าต้องให้ภาครัฐช่วยอย่างเดียวในสุดท้ายมันก็ต้องเป็นอะไรของภาครัฐ ปรับภูมิทัศน์เนาะในส่วนของมข.เราต้องการเห็นการพลิกโฉมของม.ขอนแก่นนะครับซึ่งจริงพลิกโฉมในส่วนของการเชื่อมโยงทุกภาคส่วนเลยแหละแล้วก็การที่มีนักศึกษาเพิ่มขึ้นก็เป็นเรื่องของการยุทธศาสตร์การรับเข้าแต่ว่าจริงๆแล้วเราขับเคลื่อนกันในจังหวัดได้นะครับแล้วก็ ยิ่งอยากเห็นในส่วนของสสนะเขตหนึ่งจากพลังประชารัฐผู้ว่านายกเทศมนตรีจะหมดวาระปีหน้านะผมเห็น หลายๆท่านอยู่ตรงนี้ก็ฝากหนองคายด้วยนะครับว่า ต้องเคลื่อน ต้องไปด้วยกันทั้งองค์คาพยพจริงๆนะมันไม่งั้นมันพลิกโฉมมันขับเคลื่อนไม่ได้อันนี้ผมอาจจะพูดตรงไปนะครับเหมือนขอนแก่นเนี่ยเขาก็ไปด้วยกันหมดนะแล้วเขาเลือกผู้ว่าได้ฝากท่านประธานหอการค้าด้วยว่าผู้ว่าหนองคายคนต่อไปขอให้อยู่อีก4 ปีนะไม่เกษียณปีหน้าผู้ว่าเมืองส่วนแรงดีๆอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็คือ มันก็เชื่อมโยงไปที่ BCG Economy เศรษฐกิจ Bio Circular Green Economy ไปทั้งทุกระบบเลยนะเราพูดถึงการเกษตรการค้าชายแดนการท่องเที่ยวแล้วก็ความเป็นอัตลักษณ์ของไทยถึงตอนนี้เราแพ้แม้กระทั่งนครพนมเราแพ้หลายที่มากที่อยู่ริมโขงเราถึงเวลาทุกท่านแล้วขอบคุณมากครับ